ชมรมสานุศิษย์สำนักปู่สวรรค์ยุคอาจารย์สุชาติโกศลกิติวงศ์บุกเบิก ในพระอุปถัมภ์ของเสด็จพ่อท้าวมหาพรหมชินปัญจระ ขอเชิญร่วมงานบำเพ็ญกุศลและปฏิบัติธรรมวันอาสาฬหบูชา เพื่อน้อมถวายบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และอธิษฐานน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และอธิษฐานน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เพื่อทรงพระเจริญยิ่งยืนนานณอาคารอริยสัจสี่ ชมรมสานุศิษย์สำนักปู่สวรรค์ ซอยเพชรเกษมหกสิบห้าถนนเพชรเกษมเขตบางแคกรุงเทพ ในวันอังคารที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์บิณฑบาต มีอาหารแห้งบริการในบริเวณงาน เวลา แปดนาฬิการ่วมรับประทานอาหารเช้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีอัญเชิญธงธรรมจักรพิธีบวงสรวงเทพพรหมท่านบรมครูขอพระบารมีโปรดประทานพร ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขและปลอดภัย เวลา สิบนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ถวายเทียนและผ้าจำนำพรรษาถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและถวายภัตตาหารเพล สิบสองนาฬิการ่วมรับประทานอาหารกลางวัน สิบสามนาฬิกาผู้ร่วมงานบูชาพระรัตนตรัยเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพิธีเจริญพุทธมนต์ปฏิบัติบูชาอธิษฐานบูชา อธิษฐานน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และอธิษฐานน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เพื่อทรงพระเจริญยิ่งยืนนานและอธิษฐานเพื่อให้เกิดสันติสุขในประเทศไทยและสันติภาพอันแท้จริงในโลกมนุษย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิการ่วมรับประทานอาหารมื้อเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ร่วมงานบูชาพระรัตนตรัยพิธีถวายสังฆทานพิเศษพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและถวายบูชาท่านบรมครูสำนักปู่สวรรค์เพื่ออุปถัมภ์การจัดงานและซ่อมแซม พิธีเจริญพุทธมนต์ปฏิบัติบูชาอธิษฐานบูชา อธิษฐานน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล และอธิษฐานเพื่อให้เกิดสันติสุขในประเทศไทยและโลกมนุษย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นอันเสร็จพิธี